ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีผู้หญิงสองคนเขาเป็นเพื่อนรักกันมานาน และทีเนี้ยแต่ละคนก็ได้มีลูก ผู้หญิงคนแรกเธอมีชื่อว่าจ๋าจ๋ามีลูกชื่อเป็ด ก็เป็นแม่ลูกปกติธรรมดาทั่วไป ซึ่งมันจะแตกต่างจากอีกครอบครัวหนึ่งมาก ครอบครัวนี้แม่ชื่อฝนมีลูกชื่อตาล ซึ่งครอบครัวนี้จะเลี้ยงลูกไม่เหมือนคนอื่นนะ เขาจะบอกว่าเขาเลี้ยงลูกดีอยู่เสมอ ซึ่งวิธีการเลี้ยงก็คือตามใจลูกทุกอย่างเพราะว่ารักลูกมากนั่นเอง แม่แม่ผมอยากกินเค้กพาผมไปซื้อเค้กหน่อยดิ
เอาไว้ให้แม่ถูกหวยก่อน
รอให้ถูกหวยก่อน เย่ขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรลูกถูกหวยแล้วค่อยมาพูดกัน
โหรอบก่อนก็พูดแบบนี้แหละ ถูกหวยถูกหวยไม่เห็นจะถูกสักที
ถูกกินลูกเดียว
แต่ก็ยังพยายามจะเล่นอีกเนาะ
เอานะเดี๋ยวเอาไว้วันพิเศษพิเศษหน่อยเดี๋ยวแม่ซื้อให้กิน วันนี้ก็กินขนมครกไปก่อนละกัน
เฮ้ยหนมครกก็ยังดีครับ ไปไปซื้อกันเถอะ
แม่คะหนูอยากกินเค้กได้สิลูกเอาเค้กอะไรล่ะหนูอยากกินเค้กสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ๆเลยโอ้โหถ้าใหญ่มากลูกจะกินไม่หมดเอานะแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวแม่ซื้อให้เหลือก็ดีกว่าขาดเนาะแม่ใจดีที่สุดเลยหนูอยากกินพิซซ่าด้วยได้จ้ะอยากกิน KFC ด้วยจัดไปจ้ะลูกแล้วก็อยากกินหมูกระทะด้วยค่ะได้เลย โอ้โหกินยังไงหมดวะน่าในมื้อเดียว
ทำไมแม่เขาใจดีจังเลยไม่เหมือนแม่เราเลย
อ้าวเป็ดทำไมพูดแบบนี้
ก็ดูดิแม่เด็กคนนั้นนะขออะไรก็ได้ทุกอย่างเลยอยากกินอะไรก็กินได้ แม้ว่าจะกินไม่หมดก็ตาม แล้วย้อนกลับมาดูบ้านเราดิอยากกินเค้กสุดท้ายได้กินขนมครก
โถยเด็กน้อย
อะไรแม่อะไร
งั้นถ้าแม่ใจดีซื้อทั้งหมดนั้นที่เด็กคนนั้นพูดเลยให้เป็ดกินเป็ดเอาไหม
เฮ้อไม่เอามันเยอะเกินไปเหลือแล้วเสียดาย
ดีแล้วลูกดีที่รู้จักคิดถึงแม่จะไม่ได้ใจดีมากแต่แม่ก็ไม่ได้ใจร้ายนะ
เปลี่ยนจากขนมครกเป็นขนมเค้กได้ไหม
รอแม่ถูกหวยก่อน หนูเอาทั้งหมดที่พูดเมื่อกี้ไปนั่งกินหน้าทีวีได้ไหมคะแม่หนูอยากจะดูทีวีด้วยได้จ้ะลูกแล้วแต่เลยแม่ใจดีมากเลยก็เพราะว่าแม่รักหนูไงลูกรักหนูที่สุด อ้าวนั่นจ๋านี่ลูกแม่แม่เจอเพื่อนแม่เดี๋ยวแม่ไปคุยกับเพื่อนก่อนนะ จ๋าเป็นไงบ้างโอ้โหไม่ค่อยได้เจอกันเลยสบายดีไหมก็สบายดีลำบากดีจ้ะ
โดยเฉพาะลูกนะที่ลำบาก
เดี๋ยวเหอะนินทาแม่ต่อหน้าเพื่อนอ้าวเจอผู้ใหญ่ต้องทำไงเป็ด
สวัสดีครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้าน้องตาลนี่เพื่อนแม่อ๋อค่ะ
อ้าว เอ๊ะ ไม่ไหว้แม่เราเหรอ สงสัยจะไม่รู้มั้ง
เห็นว่าเมื่อกี้จะพาลูกไปซื้อขนมเหรอฉันก็เหมือนกันแต่เป็นขนมครกใช่ไหมล่ะ เธอนี่ก็แปลกนะลูกอยากกินเค้กไปซื้อขนมครกให้
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับผมกับแม่ก็เป็นแบบนี้กันประจำแหละ
เอาเหรอเป็นแบบนี้กันประจำเลยเหรอ เออแต่นะถ้าเกิดว่าลูกอยากได้อะไรนะซื้อให้หมดเลย
โหทุกอย่างเลยเหรอครับ
ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่นของใช้อะไรก็แล้วแต่ถ้าลูกฉันอยากได้นะฉันซื้อนะไอ้ยะนี่เธอรวยนี่ว่าก็ไม่ได้รวยมากหรอกแต่ว่าเนี่ยคือวิธีการเลี้ยงลูกที่ถูกต้องวิธีการเลี้ยงลูกที่ถูกต้องใช่แล้วจ้ะถ้าลูกอยากจะได้อะไรเราก็ต้องสนับสนุนลูกเสมอสิจริงไหมลูกจริงค่ะแม่จริง
ไม่เอานะแม่ผมไม่เอาแบบนั้นนะ
ถึงเอาแม่ก็ไม่ให้ เฮ้ยฝนฉันถามอะไรหน่อยดิเฮ้ยว่าไงล่ะจ๊ะเธอตามใจลูกมากไปแบบนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวลูกจะเหลิงเอาเธอก็ฉันก็รักลูกของฉันไงนี่ฉันเลี้ยงดีแล้วเอ๊ะมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะแต่ก็แล้วแต่เธอละกันโอ้ยแม่เมื่อไหร่จะคุยเสร็จน่าเบื่อจังเลยไปสักทีเถอะหนูอยากกินขนมแล้ว อุ้ยตายดูลูกเธอพูดเอ๊ะเขายังเด็กอยู่ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก่อนนะจะไปซื้อขนมให้ลูกแล้ว โอ้โหเป็ดเห็นไหม
เห็นอะไรแม่
เด็กคนนั้นไงเป็ดคิดว่ายังไงบ้างล่ะ
ผมว่านะผมว่าดูเหมือนเขาจะถูกตามใจจนเคยตัวมั้งดูไม่ค่อยมีมารยาทเนี่ย
เป็ดคิดอย่างที่แม่คิดเลย
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอาจจะเลี้ยงแบบนั้น
เอ๊ะแต่แม่ก็จะเลี้ยงเป็ดแบบนี้แหละโอเคไหม
เลี้ยงแบบไหนล่ะแม่
เลี้ยงแบบให้เป็ดอยู่ในสังคมได้ไงรู้จักกฎเกณฑ์ของสังคมหัดเป็นเด็กมีมารยาทไม่ใช่ว่าอยากจะได้อะไรก็ได้ทุกอย่างอยากจะทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างถ้าสมมติวันหนึ่งแม่ไม่ได้อยู่กับเป็ดล่ะเป็ดจะใช้ชีวิตยังไงใครจะมาตามใจเป็ด
ผมจะจ้างคนใช้
ต้องรวยก่อนนะ
ครับเดี๋ยวผมรวยเองแหละ ก็อย่างที่เห็นสองครอบครัวนี้เลี้ยงลูกต่างกันมากคนหนึ่งตามใจทุกอย่างตามใจจนเกินความพอดีทำเหมือนกับลูกเป็นเทวดาอย่างนั้นเลยส่วนอีกคนหนึ่งเน้นสอนเกี่ยวกับเรื่องมารยาทกาลเทศะให้ลูกก่อนแล้วก็มีตามใจบ้างดุบ้างแล้วแต่เรื่อง
โอ้เรื่องนี้สนุกจังเลยน้องตาลทำการบ้านหรือยังลูกหนูขี้เกียจทำหนูอยากดูการ์ตูนอาจจะขี้เกียจก็ขี้เกียจเออแล้วนี่มันก็จะค่ำแล้วลูกไปอาบน้ำก่อนไหมเฮ้อไม่เอาจะดูการ์ตูนแม่อย่ากวนได้ไหมเนี่ย จ้าจ้าแม่ขอโทษจ้าเด็กก็แบบนี้แหละไม่เป็นไรหรอกลูกเรากำลังอยู่ในวัยซุกซนค้นหาตัวเองมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องดุลูกเลยนะเนี่ยดูการ์ตูนอย่างเดียวอาจจะหิวให้แม่เอาขนมมาให้กินไหมเอามาเลยขอบใจมาก
นับวันเด็กหญิงตาลก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนจะถูกเสมอและแม่ก็เข้าข้างตลอด จนในที่สุดเด็กหญิงตาลก็เหมือนจะเคยตัวไปแล้ว ทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่ตาลคิด ทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่ตาลอยากได้
คุณแม่ครับ
มาเรียกฉันว่าคุณแม่ได้ไงฉันก็อายุพอๆกับคุณนั่นแหละ
งั้นเอาใหม่คุณเพื่อนครับ
ฉันไม่ใช่เพื่อนคุณ
คุณผมว่าจะคุยเรื่องลูกของคุณหน่อย
ทำไมคะลูกฉันทำไมเหรอ
ยังจะมาถามอีกลูกคุณไม่มาโรงเรียนเป็นอาทิตย์แล้วนะมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกคุณหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มาใบลาใบอะไรก็ไม่มี
อ๋อก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะลูกฉันบอกว่าไม่อยากเรียนแล้ว
ก็เลยไม่พามาโรงเรียนสินะ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยมันใช่เหรอแบบนี้ได้เหรอคุณเป็นแม่ประสาอะไรเนี่ยลูกไม่อยากมาโรงเรียนก็เลยไม่ให้มา
แล้วมันปัญหาใคร
ปัญหาผมไงผมเป็นครูของเด็กคุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอลูกไม่อยากมาโรงเรียนเราไม่ให้มาเนี่ยนะไปเตือนลูกหน่อย
เฮ้ยคุณครูน่ะไม่เข้าใจคุณครูไม่เคยมีลูก
ถึงผมไม่เคยมีลูกแต่ผมมีข้าวเหนียวมะม่วงนะ
ช่างเหอะเอาไว้คุณมีลูกคุณจะเข้าใจเองในเมื่อเด็กไม่อยากจะเรียนจะไปบังคับอะไรได้คะฉันน่ะเลี้ยงลูกฉันดีให้โอกาสลูกในการตัดสินใจมีความคิดเป็นของตัวเองลูกไม่อยากเรียนก็คือไม่เรียนแค่นั้น
อะไรวะเนี่ยนี่คือเลี้ยงลูกดีใช่ไหม
ใช่ฉันเลี้ยงลูกดีตอนนี้พวกคุณก็คงจะมองว่ามันแปลกๆนั่นแหละเพราะว่าพวกคุณน่ะเลี้ยงลูกไม่เป็น
ไม่เถียงเพราะว่ายังไม่เคยมี
เดี๋ยวพอเด็กโตขึ้นเขาก็คิดได้เองแหละค่ะ
ต้องรอตอนโตเลยเหรอ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วแค่นี้ก่อนนะคะลูกฝากให้ซื้อไอติมเข้าบ้านด้วย
โอ้โหนี่แม่หรือนางทาส
เวลาผ่านไปเรื่อยๆอาการของเด็กหญิงตาลก็เริ่มชักจะหนักเพราะการเลี้ยงลูกแบบว่าลูกฉันเป็นคนดีของฝนนั่นเอง เฮ้ยคุณ
ค่ะว่าไงมีอะไรเหรอคะ
ลูกคุณนะปาของใส่หัวผม
แล้วยังไงคะ
เอายังจะมาถามอีกแล้วยังไงลูกคุณปาของใส่หัวผมแล้วต้องทำยังไงล่ะ
อะไรของคุณเนี่ยนี่เขายังเด็กอยู่คุณจะหาเรื่องเด็กเหรอ
ใครหาเรื่องใครกันแหน
นี่เป็นผู้ใหญ่ประสาอะไรเนี่ยเด็กกำลังโมโหเด็กก็ปาข้าวของอย่างนี้แหละทำไมถึงไม่เข้าใจเด็กบ้างฮะ
แล้วทำไมข้าจะต้องเข้าใจด้วยทำแบบนี้แปลว่ามีเรื่องใช่ไหม
จะมีก็มีดิทั้งโลกจะได้รู้เลยว่าแกรังแกเด็กเด็กตัวแค่นี้ก็ซนนั่นแหละเขาไม่รู้อะไรหรอกเขาก็ทำแบบนี้เป็นผู้ใหญ่หัดรู้จักอดทนบ้าง
มันเธอไม่ใช่เหรอที่ควรจะหัดสั่งสอนลูกบ้าง
โอ๊ยฉันสอนลูกฉันดีอยู่แล้ว
นี่สอนดีแล้วเหรอสอนว่าอะไร
ไปลูกกลับกันเถอะแถวนี้มีแต่คนพาล
เอาเฮ้ยจะรีบไปไหนยังไม่ทันบอกเลย
ไม่ต้องไปใส่ใจนะลูกทำอย่างที่ลูกอยากจะทำ
เฮ้ยไอ้หนูหัดระวังกิริยามารยาทบ้างนะคนอื่นๆอาจจะไม่ใจดีแบบนี้ก็ได้
หุบปากไปเลยแกไม่ใช่แม่ฉัน เพราะแกนั่นแหละทำให้ลูกฉันโมโหเด็กวัยนี้เขากำลังเรียนรู้
แหมเข้าข้างกันดีจริงๆเห็นลูกเป็นแบบนี้ก็พอจะรู้แล้วว่าแม่เป็นแบบไหน
ทำไมแม่เป็นแบบไหน
รู้แล้วกันถึงแม้ว่าเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้ข้าก็พอจะเดาออกว่าแม่ของเด็กคนนี้จะเป็นคนยังไงมันดูไม่ยากหรอกเด็กมีนิสัยยังไงก็แปลว่าพ่อแม่เลี้ยงมาแบบนั้นแหละ
นี่แกจะบอกว่าฉันเลี้ยงลูกไม่ดีเหรอ
ไม่อยากจะพูดมากเจ็บคอถนัดปล่อยบัสเตอร์มากกว่า
โอ้ยลูกตีแม่ทำไม แม่ทำให้หนูโกรธเองนะ
พฤติกรรมของตาลมีความรุนแรงมากขึ้นจนในที่สุดก็เริ่มทุบตีแม่ทำลายข้าวของ
โธ่ลูกแม่แม่อุตส่าห์เลี้ยงลูกมาอย่างดี ไม่น่าทำกับแม่แบบนี้เลย
โอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่หนูหนูทำลายแม่ตัวเองเหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไมยาย
อ้าวแล้วไปทำลายแม่ทำไมล่ะ
ก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องไงก็เลยโมโหแค่อยากจะได้รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดแค่นี้เองกลับบ้านดีกว่าเบื่อเย็นนี้อย่าลืมซื้อ KFC ไปให้กินนะ
เธอเป็นไรไหมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กคนนั้นถึงก้าวร้าวได้ขนาดนั้นล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งๆที่ฉันเลี้ยงเขาอย่างดีมาตลอดเลย
โหนี่ขนาดว่าเลี้ยงอย่างดีมาโดยตลอดนะเด็กยังเป็นแบบนี้เลย
ไม่นึกเลยว่าพอโตขึ้นมาจะทำร้ายฉัน
โอ้โหน่าสงสารจังเลยทั้งๆที่แม่ก็เลี้ยงดูมาอย่างดีนั่นแปลว่าเด็กคนนั้นน่ะมีนิสัยแย่แบบนี้มาตั้งแต่กำเนิดลูกอกตัญญู ทีนี้ต่อมาก็กลายเป็นว่าทุกคนต่างโทษตัวเด็กแล้วก็พากันสงสารแม่เด็กกันใหญ่เลยเพราะว่าแม่เด็กเลี้ยงลูกมาอย่างดีแต่กลายเป็นว่าลูกเป็นแบบนี้ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วแม่นั่นแหละเลี้ยงลูกให้เป็นแบบนี้เองแล้วทีนี้เราควรจะสงสารใครกันแน่